สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้น้ำจะพาทุกคนไป Campus Tour ก็คือพาดูมหาลัยที่น้ำอยู่นะคะ UC Berkeley ค่ะ สวยมาก วันนี้เป็นวันที่ฝนตกทั้งวัน ก็เลยจะเป็น Campus Tour แบบอยู่ท่ามกลางสายฝนนิดนึง แต่ว่าก่อนที่จะพาไปดูมหาลัย แล้วก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับมหาลัยให้ทุกคนฟังก่อนละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเดินไปถ่ายไปตอนนี้น่าจะไม่รอดเท่าไหร่ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ Golden Bear Cafe นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่น้ำก็ชอบมากินข้าวตรงนี้ มันจะอยู่หน้าทางเข้ามหาลัยเลย คือเดินมาก็จะเจอคาเฟ่นี้ แล้วก็ทางเข้ามหาลัย Sather Gate ก็จะอยู่มุมนู้นวันนี้ฝนตกไม่มีคนเลย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ Sather Gate เมื่อกี้จะเป็นทางเข้ามหาลัยที่จะไม่มีประตูปิด เพราะว่า UC Berkeley เนี่ยเป็น Public University แปลว่าคนสามารถเดินเข้ามาเที่ยวและเข้ามาชมได้ตลอดเวลา แต่ว่าวันนี้เป็นช่วง Winter Break แล้วก็เลยน่าจะเข้าไปในตึก ไปโชว์ข้างในบางตึกไม่ค่อยได้นะคะ UC Berkeley เป็นมหาลัยที่มีสีประจำมหาลัยคือสีน้ำเงินแล้วก็สีทอง บางคนก็อาจจะเห็นเป็นสีเหลืองในพวกโลโก้พวกอะไรแบบนี้ สีของมหาลัยที่เป็นสีน้ำเงินกับสีทอง มาจากการที่ผู้ก่อตั้งมหาลัยของ UC Berkeley เนี่ยเป็น alumni มาจากมหาลัยเยล ซึ่งจะอยู่ทาง East Coast ของอเมริกานะคะ เขาก็มาเหมือนเป็น alumni แล้วก็มาช่วยก่อตั้งสถาบันนี้ สีทองจะมาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมันเหมือนเป็น Golden State เขาก็เลยจะใช้สีทองกับสีน้ำเงินเป็นสีที่ represent UC Berkeley ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง UC Berkeley เป็น UC แรกของทั้ง UC System ถ้าเราคิดถึง UC ก็จะมี UC Berkeley UCLA UC Irvine UC San Diego จะมีประมาณ 9 หรือ 10 UC ถ้าน้ำจำไม่ผิด แต่ UC Berkeley เนี่ยเป็น UC แรกที่ก่อตั้งเลยนะคะ ก็เลยจะเรียกว่า the original UC หรือ University of California University of California Berkeley นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่เมือง Berkeley ในรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็จะอยู่ห่างจากซานฟรานซิสโกประมาณ 20 นาที ถ้าสมมุติว่านั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ที่สำคัญที่สุดแล้วก็อยากจะอวดเกี่ยวกับมหาลัยมาก ๆ เลยคือน้ำเรียนวิศวะเคมีใช่ไหมคะ ก็คือ UC Berkeley เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่มหาวิทยาลัยที่มี College of Chemistry หรือว่าเป็นเหมือนวิทยาลัยที่สอนเน้นเรื่องเคมีเนี่ยเป็นพิเศษ ซึ่งส่วนใหญ่ทุกมหาลัยถ้าเป็นวิศวะเคมีก็จะอยู่ใน College of Engineering ใช่ไหมคะ University of California Berkeley นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประมาณ 14 วิทยาลัยนะ ก็คือเริ่มต้นด้วย College of Chemistry ก็คือ College ที่น้ำอยู่ เพราะว่าน้ำเรียนวิศวะเคมีนะคะ มี College of Engineering College of Environmental Design College of Letters and Science College of Natural Resources Graduate School of Education Graduate School of Journalism Haas School of Business Goldman School of Public Policy School of Information School of Law School of Optometry School of Public Health แล้วก็ School of Social Welfare ก็คือที่นี่นะมีคณะ เยอะแยะมากมายหลากหลายเด็กมีประมาณ 40,000 กว่าคนก็คือเดินไปไม่เคยเจอใครซ้ำเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่อยากจะมาอวดเกี่ยวกับมหาลัยก็คือ น้ำเรียนวิศวะเคมีใช่ไหมเราก็จะรู้อะไรเกี่ยวกับเคมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่า University of California Berkeley เนี่ย ค้นพบธาตุที่มหาลัยทั้งหมด 16 16ธาตุด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่ามีธาตุอะไรบ้าง เป็นที่น่าภาคภูมิใจของมหาลัยที่เรา contribute กับวงการทางด้านเคมีได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูที่เหลือกันค่ะว่ามหาลัยน้ำเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ เดินเข้ามาในมหาลัยเราก็จะเจอกับ MLK Building ก็คือเหมือนเป็น Student Union ที่จะมีพวกของของ Student Council อยู่ แล้วก็เด็กสามารถไปอ่านหนังสือได้นะคะ แล้วก็จะมี Amazon Hub ถ้าสมมติว่าน้ำสั่งของอะไรก็มาส่งที่ Amazon Hub แล้วก็เดินมารับได้ก็จะสะดวกมาก ๆ เลยค่ะ Sproul Hall ตรงข้ามที่น้ำนั่งอยู่ตอนนี้จะเป็นตึกแอดมิน ซึ่งพวก financial aid พวก admission พวกสมมติทำบัตรหายหรือว่ามีโลจิสติกอะไรมีปัญหาอะไรก็จะมาติดต่อได้ที่ Sproul Hall นะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่ถ้าสมมติ Club Day หรือมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะมาตั้งบูธกันแล้วเดี๋ยวไปดูที่เหลือกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากผ่าน Sather Gate มาตรงนู้นนะคะ เราก็จะมาเจอกับ Doe Library แล้วก็ Moffitt Library หน้า Doe Library นะคะ เราก็จะมี Memorial Glade ซึ่งก็คือเป็นลานหญ้าที่นักเรียนชอบมานั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นนั่งคุยกัน มีพวกกิจกรรมฟริสบี้นู่นนี่นู่นนั่น แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Memorial Glade ก็คือ รอบๆ Memorial Glade เนี่ยจะมีซีลทั้งหมด 3 อัน ที่เป็นซีลที่บอกว่าถ้าใครเหยียบปุ๊บเทอมแรกจะไม่ได้ 4.0 มีทั้งหมด 3 อันแล้วเดี๋ยวจะโชว์ว่าเนี่ยใกล้ๆมันเป็นยังไง ทุกคนได้ยินเสียงนั้นไหมนั่นคือเสียงของ Campanile หรือว่าหอนาฬิกาของเบิร์คลีย์ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเป็นเวลา 11 โมงพอดีเลยก็จะดัง ที่นี่นะคะเบิร์คลีย์เนี่ยจะเป็นมหาลัยที่พิเศษมากเรามีคอนเซปต์ที่เรียกว่า Berkeley Time ซึ่งคอนเซปต์นั้นก็คือถ้าเรานัดเวลาเรียนสมมติบ่าย2คลาสจะเริ่มจริงๆบ่าย2 10 นาที เพื่อให้เด็กเดินได้ก็คือทุกอย่างนัดกันเนี่ยมันจะสาย 10 นาทีเสมอ ซึ่งตอนแรกมาก็จะแบบว่างงๆนิดนึง อันนี้คือ The Library เดี๋ยวจะพา น่าจะเข้าไปดูข้างในไม่ได้มั้งคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกมาให้ดูค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้า Doe Library นะคะ นี่ก็คือทางเข้าของ Doe เลย Doe Library เนี่ยเป็นเหมือน Main Library ของที่นี่ แล้วก็จะมีห้องที่เป็นห้องสมุดที่หน้าตาคล้ายๆ Harry Potter คนก็จะชอบมานั่งอ่านหนังสือกันที่นี่ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย ถึง Doe Library จะเป็น library ที่เก่าแก่ที่สุด มันไม่ใช่อันที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อันที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่น้ำรู้ก็คือ Main Stacks Library ซึ่งอยู่ที่ไหน อยู่ใต้ Doe Library นั่นเอง ก็คือถ้าเราเดินผ่าน Memorial Gate แล้วก็จะเดินอยู่บน Library พอดีเลยนะคะ เป็น Main Stacks เป็น Library ที่น้ำว่าใหญ่มากและเงียบมาก และเป็นที่ที่อ่านหนังสือที่ดีมากๆเลยค่ะคอนมีข่าวดี แดดมาแล้ว โอเคค่ะ ผ่าน Doe Library มา ซึ่งก็คือ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเจอกับ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นฝั่งตึก STEM ทั้งหมดก็จะเป็น Math Stats Chem พวกเลขเลข Science อะไรก็จะอยู่แถวนี้ ตึกฟิสิกส์ก็จะอยู่ตรงนี้พอดี อุ้ยรถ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 โอเค แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากดูเดี๋ยวน้ำจะพามาดูตึกคณะน้ำก็คือวิศวะเคมีก็จะเป็นตึก Chem ตึก Bio ตึกวิศวะทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จะอยู่โซนประมาณนี้ ซึ่งเขาเรียกว่า North Side of Campus นี่ก็คือ Library อีกหนึ่งอัน Berkeley มีทั้งหมด 24 Library นะคะ ซึ่งมันเยอะมากทุกคน เมื่อกี้มี Doe มี Moffitt มี Main Stack แล้วก็มี East Asian อยู่แถวๆนั้น นี่ก็คือ Campanile นะคะ ซึ่งก็คือเป็น third biggest clock tower in the world ก่อนที่เราจะขึ้น Campanile นะคะ เรามาเจอกับเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้มีรุ่นพี่บอกมาว่า ถ้าสมมุติว่าเรากระซิบจากฝั่งหนึ่งเนี่ย คนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงนู้นจะได้ยินด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันได้จริง ๆ หรือเปล่า
ฮัลโหลต้นน้ำได้ยินเสียงแม่ไหม
ได้ยิน แม่ได้ยินไหม
ได้ยินจ้า
ทุกคนมันได้จริง ๆ ด้วย เท่มากใครมานี่ต้องห้ามพลาดตรงนี้เลยเป็นอะไรที่simple มากแต่ว่าเท่สุดๆ สรุป Campanile ขึ้นไม่ได้นะคะ วันนี้เขาปิดน่าจะเพราะวันนี้เป็นวันหลังคริสต์มาสพอดี ก็เลยอดเลยแต่ว่าวันก่อนนะไปมาใส่บรรยากาศวันนั้นมาให้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อกี้เรามีไอตัว seal ที่ถ้าเหยียบจะไม่ได้สีใช่ไหมคะ เขามีวิธีแก้ด้วย วิธีแก้คือ เราต้องมาลูบอันนี้ เขาเรียกว่า 4.0 ball นะคะ เขาบอกว่าถ้าลูบเนี่ย เราจะได้สี จุดชมวิวอีกที่หนึ่งของ Berkeley ก็จะเป็นตรงฐานของ Campanile เลย ซึ่งมันจะเป็นถนน ที่ยาวลงไปแบบนั้น แล้วก็ เห็นไหมอะ Golden Gate เรา เห็นอยู่สุดลูกหูลูกตาตรงนี้ ก็คือ Golden Gate นะคะ ถ้ามาเองมันจะชัดกว่านี้ แต่ว่า ในกล้องน่าจะชัดได้เท่านี้นะคะ นั่นแหละเป็นถนนที่สวยมากโดยเฉพาะถ้าวันไหนที่ แดดมันออก โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ South Hall นะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ตรงหน้าเราเลย เป็นตึกที่เก่าแก่ น่าจะที่สุดของ Berkeley เท่าที่น้ำจำได้นะคะ แล้วเขาบอกกันว่าตึกเนี้ยพิเศษมากๆตรงที่ มันจะมีหมีตัวเล็กๆเนี่ย ตกแต่งอยู่บนตึกนี้ที่ไหนสักที่หนึ่ง เพราะว่า alumni ผู้หญิงคนแรกของ Berkeley เขาชอบหมีมาก เขาก็เลยมาสร้างหมีตัวเล็กๆไว้ มาประดับไว้ที่ตึกนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะว่าหมีมันอยู่ตรงไหนกัน นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยู่ระหว่างทางกลับบ้านของน้ำทุกครั้งที่ไปเรียน มันจะเป็นแบบว่า เป็นถนนเส้นเล็กๆที่เดินเข้าไปเหมือนอยู่ในหนังเลยอุโมงค์ต้นไม้อะไรใดๆมีต้นไม้ทั้งทางเลย คนก็จะไม่ค่อยรู้จักว่าจะมีมุมนี้ เพราะว่า ไม่รู้มันเป็นส่วนของ campus ที่คนเขาไม่ค่อยเดินกัน แต่ว่าเราต้องเดินเพราะกลับหอเนี่ยมุมเนี้ยก็จะเป็นมุมถ่ายรูปที่แบบว่าสวยมาก มองขึ้นไปก็จะเห็นแต่ว่าต้นไม้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดิน กลับบ้านกัน อันนี้คือ 4.0 Hill เป็นทางกลับบ้านพอดี ก็จะเป็นเหมือนเป็น hill อันใหญ่ ๆ ที่ช่วง Finals Week หรือช่วงแบบว่า midterm season คนเขาจะชอบมา กลิ้งลงไป คนเขาจะชอบมากลิ้งลง เพราะว่าเขาบอกว่าถ้า you กลิ้งลงไปจาก 4.0 Hill เนี่ย you ก็จะได้4คิดดูมีประเพณีหรือว่าพวกแบบเป็น tradition สำหรับการได้คะแนนดีๆเนี่ยที่นี่เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอตอนใกล้ๆถึงหอ จะบอกว่าตอนแรกจะพาไปดูหอใช่ไหมคะ แต่ว่าน่าจะ ไม่ได้ไปแล้ว เพราะเดี๋ยวนะมีตรวจโควิดตอนบ่าย 2แล้วตอนนี้มันเที่ยงแล้ว กว่าจะกินข้าวกว่าจะอะไรน่าจะไม่ทันพาทุกคนดูหอ แต่ว่าถ้าใครอยากดูหอของเด็ก UC Berkeley นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยว ตอนที่น้ำกลับมาจากเมืองไทยเดี๋ยวน้ำถ่ายให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงข้างนอกเป็นยังไง ใกล้ไกลมหาลัยขนาดไหนนะคะ แล้วนี่ก็หมด Campus Tour ของเราในวันนี้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศของ Berkeley ว่าการอยู่ Berkeley มันเป็นประมาณไหน แล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากมาเรียน Berkeley ก็ สู้ๆกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ